ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิว บ้านใหม่ จะมาเล่นละครแล้วก็มารีวิวของที่เราทำเอง แล้วก็เนี่ยเราไม่ได้อยู่ด้านล่างเราอยู่ด้านบนบ้านบาร์บี้ด้านบนนะคะ ก็จะมารีวิวกัน นี่นะ เออมันมืดอะ แต่ว่าเปิดไฟแล้ว มันมืดตื้อๆเลย ก็อันนี้นะคะ จะเป็นเก้าอี้ค่ะ เห็นไหม ไอ้สีขาวๆเนี่ยเก้าอี้นะ มืดเลยอะ แล้วนี้ก็ เป็นโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะ แล้วก็มีเก้าอี้ แต่ว่าเก้าอี้ตัวนี้นะเนี่ย คือแบบมันหลุดตรงเนี้ย ก็เลย หาไม่เจอแล้วก็เลยเอาอันนี้มาทำแทนนะคะ โต๊ะก็ประมาณนี้ ทำเองนะเนี่ย ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาออกมาข้างนอกให้ดูก็นี่นะ ก็ไปเราจะมาเล่นละครชื่อเรื่องว่าห้องใหม่สุดแสนดีใจค่ะ ก็ไปดูกันเลย ไปรับชมกันเลย นะคะ นี่ด้านบนนะคะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย นั้นไป เอ่อที่ห้องใหม่ดีกว่า ห้องใหม่ดีดีมากเลยอะไป ถึงห้องใหม่แล้ว นั่งรอ โอ้ยจะนั่งได้ไหมเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยนั่งโต๊ะใหม่แล้ว อืม เก้าอี้นี่ก็หลุดอีกนะ ช่างมันเถอะ อ้าวเช้าแล้วเหรอเนี่ย นั้นฉันก็เดินไป ที่ห้องใหม่ดีกว่า เออถึงห้องใหม่แล้ว ขอนั่งก่อนแล้วกัน โอ้ยนั่งเสร็จแล้ว โอ้ยหลุม งั้นเรามาคุยกันเถอะ อ้าวเช้าแล้วเหรอเนี่ย งั้นไปที่ห้องใหม่ดีกว่า ถึงห้องใหม่แล้ว นั่งก่อนดีกว่าพวกเธอทุกคนวันนี้เราอยู่กันนะพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย ฉันอยากจะบอกว่า ฉันไม่ค่อยสบายนิดนึงนะ ก็เลยอยากให้พวกเธอเนี่ย เอออย่า เราไม่ค่อยจะได้ไปที่บ้านด้านล่างกันนิดนึง นั้น วันเสาร์แล้วกันนะ เราจะไปด้านล่างกัน ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ วันเสาร์เราไปด้านล่างกัน ฉันก็ว่าวันเสาร์เราไปที่บ้านหลังนั้นกัน นั้นตกลงแบบนี้นะ โอเค ติดตามชมภาคสองนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย